สวัสดีครับ พี่น้องชาติพันธุ์และพี่น้องไทยและชาวกะเหรี่ยงทุกท่านครับ ครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วกับเจลงสามเล่าในวันที่ 2 กันยายน 2565 พบกันเช่นเคยในรายการสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมานะครับ ครับ วันนี้ผมมีข่าวอยู่สองประเด็นนะครับ จะมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องคุณผู้ฟังไปนะครับ ข่าวก็เป็นข่าวสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมานะครับ ครับ ประเด็นแรกก็เรามาเริ่มที่ KIA และ AA และ PDF นะครับ ที่ได้เกิดการปะทะกันอย่างหนักนะครับ ภาคเหนือของรัฐฉานที่ติดกับประเทศจีนนะครับ ทำให้ลูกน้องเมียนอ่องมีการล้มตายและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ขนเฮลิคอปเตอร์ และอาวุธยุทโธปกรณ์มาตามขบวนรถต่างๆ ก็ได้ถูกกองกำลัง KIA AA PDF ร่วมกันโจมตีอย่างหนักนะครับ ทว่าฝ่าย PDF ได้ใช้ทางโดรนถล่มขบวนรถของกองทัพลูกน้องเมียนอ่องเสียหายไปอีก 5 คัน และทหารล้มตายเป็นจำนวนมากนะครับ ในพื้นที่ภาคเหนือของรัฐฉานที่ติดกับประเทศจีนนะครับ ก็ได้มีฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่เข้าไปในหมู่บ้านต้งยาวนะครับ ก็ได้เจอกองกำลัง AA KIA ได้กระหน่ำยิงและโจมตีอย่างหนักนะครับ และพี่น้องประชาชนที่อาศัยตามพื้นที่นะครับ ก็ได้หวาดกลัวและตื่นตระหนกตกใจและพากันออกพื้นที่ และมีการขนทรัพย์สินต่างๆ และลูกหลานออกจากหมู่บ้านนะครับ และฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาในพื้นที่ และมีการทิ้งระเบิดใส่พี่น้องประชาชน ได้รับบาดเจ็บ 10 กว่าคนและล้มตายหนึ่งคนนะครับ พี่น้องประชาชนที่พักอาศัยในพื้นที่ต้งยาวนะครับ นี่ครับการกระทำของกองทัพลูกน้องมินอ่องทำกับพี่น้องประชาชนที่ไม่มีทางสู้นะครับ เพราะว่าบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ AA KIA PDF ได้ถูกโจมตีและถูกไฟเผาเป็นจำนวนมากครับ แล้วเรามาต่อกันที่ประเด็นที่ 2 ที่มันดาเลนะครับ ก็ได้มีกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประดิษฐ์อาวุธยุทโธปกรณ์ที่จะผลิตปืนโคกใหญ่ที่จะไปต่อต้านกับกองทัพลูกน้องมินอ่องนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนไม่มีทุนซื้อปืนคกนะครับ ก็ได้ผลิตเองนะครับ เรื่องของการผลิตปืนคกและการผสมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วมีทหารร่วมไม้ร่วมมือการผลิตนะครับ เพราะว่าที่จะเข้าไปซุ่มโจมตีกระหน่ำกองทัพมินอ่องที่เข้ามารุกรานพื้นที่ของในมันดาเลอยู่เป็นประจำนะครับ ถึงมาในวันนี้ก็ได้มีการทิ้งระเบิดลงในพื้นที่หลังกล่าวที่จุดที่ไม่มีกลุ่มกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็จงใจที่จะไปทิ้งระเบิดใส่บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนพื้นที่เนเนต่อนะครับ เพราะว่าใน จุดในมันดาเลเช่นกันนะครับ ก็ลงไปทางชวยตะต่อนะครับ แล้วลงมาที่มินมินชีนะครับ ก็ได้มีหมู่บ้านของสามหมู่บ้านได้ถูกลูกระเบิดของกองทัพมีนอ่องที่ได้ทิ้งลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ทำให้บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนได้รับความเสียหายนะครับ และฝ่ายกองทัพมินอ่องนะครับที่ได้อาศัยเฮลิคอปเตอร์มากกว่านะครับ ก็ได้มีกลุ่มป้องพี่น้องประชาชนวางแผนปืนใหญ่ปืนคกที่จะเข้าไปจู่โจมตีและที่จะเข้าไปปะทะกับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องนะครับ ก็ได้มีกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน PDF PDF นะครับ ก็มีหลายๆกองกำลังและหลายๆกลุ่มที่ได้ร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่จะผลิตปืนที่ก็ต่อต้านกับเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมินอ่องที่ได้ลุกลานเข้ามาในพื้นที่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่มันดาเลนะครับทางกองทัพมินอ่องที่ได้ขนทหารเข้ามาตามขบวนรถเป็นจำนวนมากและมาเอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชนเป็นค่ายตัวเองนะครับ วันนี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วก็ได้ถูกฝ่ายกองกำลังกปกป้องพี่น้องประชาชนยิงปืนโคกและปืนใหญ่ใส่ที่ค่ายของลูกน้องมีนอ่องที่เอาหมู่บ้านของพี่น้องประชาชน หรือบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเป็นค่ายตัวเองนะครับ วันนี้ได้ถูกโจมตีตั้งแต่9ถึง10 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานประมาณ3 ทุ่มนะครับ ก็มีกองทัพเมียนอ่องที่เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่มันดาเลในหมู่บ้านชีต่อเลและในหมู่บ้านปะกงนะครับ ก็ได้ถูกการกระหน่ำยิงกันกับกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ประจำการและรักษาการตามพื้นที่ต่างๆ กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนวางทุ่นระเบิดตามพื้นที่นะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพเมียนอ่องที่ได้ขนขบวนเข้ามาในพื้นที่มินตอตูก็ได้ถูกกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนซุ่มโจมตีอีก2คันนะครับทำให้ทหารลูกน้องมินอ่องล้มตายเป็นจำนวน9นายและบาดเจ็บอีก10กว่านายนะครับ ในเวลา9นาฬิกา18 นาทีได้มีพี่น้องประชาชนในพื้นที่รายงานมาว่ากองทัพมินอ่องที่ได้เสริมทัพเข้ามาในพื้นที่และมีการกดขี่รังแกพี่น้องประชาชนและบังคับพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านต่างๆ ให้เก็บเงินกันและซื้ออาหารการกินให้กองทัพมินอ่องทุกกองทัพทุกพื้นที่ที่เข้ามาปักหลักในหมู่บ้านของพี่น้องประชาชน และให้พี่น้องประชาชนที่เป็นผู้ชายให้ไปเฝ้ายามให้ 20 ชั่วโมง และมีการข่มขู่อย่างหนักนะครับ เรื่องของการบังคับพี่น้องประชาชนนั้นก็มีตั้งแต่ตี 3ถึงมาในวันนี้นะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เข้าไปรังแกพี่น้องประชาชนและข่มขู่อย่างหนักนั้น ก็มีกำนันคนหนึ่งนะครับก็ได้ถูกทำร้ายและทุบตีอย่างหนักนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่เข้าไปทำกับพี่น้องประชาชนและกำนันคนหนึ่งที่ กำลังไปสื่อสารกับกองทัพมินอ่อง และไปขอความช่วยเหลือและขอความยุติธรรมที่เข้ามาในพื้นที่นะครับ และฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ไม่ฟังคำพูดของกำนันแต่อย่างใด ได้ทุบตีและทำให้กำนันได้ปากแตกไปนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ประกาศและสื่อสารกันและให้ดักระเบิดตามนอกหมู่บ้านให้มากที่สุด และให้มีการวางแผนวางทุ่นระเบิดตามพื้นที่ และไม่ให้พี่น้องประชาชนออกจากหมู่บ้าน และมีการเอาพี่น้องประชาชนเป็นประกันนะครับ ถ้ามีกลุ่มกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนเข้ามาซุ่มโจมตีหรือเข้ามาปะทะกับกองทัพมินอ่องในพื้นที่นะครับ จะมีการจัดการพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ได้ข่มขู่พี่น้องประชาชนและกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนต่างๆนะครับ ถึงมาในเวลา 10 นาฬิกานะครับ ก็ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ขนขบวนรถเข้ามาในพื้นที่มัณฑะเลย์อีกเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะว่าได้มีการปะทะกันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนะครับ และฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ขนเฮลิคอปเตอร์เข้ามาลาดตระเวนตามพื้นที่ต่างๆ และแถมยิงปืนกลลงขู่พื้นที่ต่างๆ ตามพื้นที่ที่มีเนินเขาและป่าแน่นหนานะครับ ก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพมินอ่องยิงปืนกลลงมาในพื้นที่ที่มีที่สงสัยนะครับ และฝ่ายกองทัพมินอ่องที่ประจำการอยู่ในหมู่บ้านก็ยิงปืนคกและปืนใหญ่ออกไปทุกทิศทุกทาง และยิงไปอย่างมั่วซั่วและทั่วไป และจงใจยิงใส่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนได้เสียหายไปอีกสามหลังนะครับ นี่การกระทำของลูกน้องมินอ่องทำกับพี่น้องประชาชนอย่างนี้เป็นประจำนะครับ และกองทัพมินอ่องนะครับที่ได้ใช้ปืนใหญ่ยิงใส่รถของพี่น้องประชาชนที่จอดอยู่ข้างถนนเสียไปหนึ่งคันนะครับ ฝ่ายกองทัพมินอ่องก็ได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ลาดตระเวนตามหมู่บ้านและรอบนอกพื้นที่ของมัณฑะเลย์ต่างๆ ไปเจอกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน ได้ทิ้งระเบิดใส่กลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชน และเสียชีวิตไปอีกห้านาย และได้รับบาดเจ็บแปดนายนะครับ ฝ่ายกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนก็ไล่ล่าถอยออกจากพื้นที่อย่างเร่งด่วนนะครับ ฝ่ายกองทัพพม่าก็ได้ประสานงานกันให้ปิดถนนทุกเส้นทุกสายและให้ตรวจค้นอย่างหนักนะครับ เพราะว่าได้เจอกองกำลังกลุ่มปกป้องพี่น้องประชาชนที่ปฏิบัติหน้าที่และลาดตระเวนตามหมู่บ้านต่างๆนะครับ ก็ได้ถูกฝ่ายกองทัพมินอ่องได้ประสานงานกันให้เข้าไปตรวจสอบในหมู่บ้านต่างๆ และเข้มงวดทางเข้าออกนะครับ ครับ สำหรับสถานการณ์การสู้รบกันในประเทศเมียนมานะครับ วันนี้ผมขอเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟังทุกๆท่านนะครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ จะได้รับข่าวดีๆที่อัปเดตมาใหม่ครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ